จะดีไหม ถ้ามนุษย์ค้นพบสิ่งที่สามารถต่อสู้กับความแก่ชรา ช่วยทำให้คุณกลับมามีชีวิตชีวา เป็นหนุ่มสาวได้ทั้งทางร่างกายและความรู้สึก ช่วยบำรุงหัวใจ ส่งเสริมระบบภูมิต้านทาน สมอง และความจำ ที่จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นเกือบทั้งหมด ในอดีตเรื่องนี้อาจฟังดูเหมือนเรื่องเพ้อฝัน แต่เพราะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ทำให้เรื่องเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้จริง ซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วกับคนมากมาย และสามารถเกิดขึ้นกับคุณได้เช่นกัน ในขณะที่คุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่ ทราบหรือไม่ว่า ร่างกายของคุณกำลังถูกโจมตีด้วยสิ่งที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระจำนวนหลายล้านโมเลกุลทำร้ายเซลล์ในร่างกาย โดยการทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับเซลล์ต่างๆ ผลก็คือทำให้เซลล์แก่ตัวลงอย่างรวดเร็ว คล้ายกับสนิมที่กัดกินรถยนต์ หรือแอปเปิลที่ถูกผ่าออกทิ้งไว้ แล้วกลายเป็นสีน้ำตาลไม่น่ากิน จะดีไหม ถ้าในวันนี้มีสิ่งที่สามารถเข้าไปทำลายอนุมูลอิสระเหล่านั้นได้ ก่อนที่มันจะเริ่มต้นทำลายเซลล์ของคุณ นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันและชาวอังกฤษได้ทำการศึกษาและค้นคว้ามากว่า สิบ ปี เพื่อหาคำตอบว่าทำไมชาวฝรั่งเศสถึงสามารถรับประทานอาหารที่มีไขมันมากๆ เช่นขนมปังอบและชีสได้ แต่ยังคงหุ่นดีและมีสุขภาพที่ดีอีกด้วย นักวิจัยได้ข้อสรุปว่า การบริโภคไวน์แดงของชาวฝรั่งเศสคือกุญแจหลัก และอย่างที่คุณก็อาจเคยได้ยินมาจากทางทีวี นิตยสาร หรือหนังสือพิมพ์ต่างๆ ว่าไวน์แดงหรือน้ำองุ่นหมัก สามารถช่วยบำรุงสุขภาพได้ นั่นก็เพราะว่าสารแอนตี้ออกซิแดนต์ในองุ่นแดงมีประสิทธิภาพที่สูงมากนั่นเอง จะดีไหม ถ้าในวันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากในการต้านอนุมูลอิสระ แต่มันไม่มีทั้งแอลกอฮอล์ น้ำตาล และไขมัน สิ้นสุดการรอคอย เพราะวันนี้ Sportron International ผู้นำด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำของโลก ได้เลือก Viva ให้เป็นผลิตภัณฑ์จากองุ่นเพื่อดูแลสุขภาพ สำหรับทุกคนที่ต้องการสารอาหารพื้นฐาน เช่นวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ ไปจนถึงสารอาหารที่ช่วยบำรุงหัวใจ หลอดเลือด และยังช่วยสร้างสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือดให้พอเหมาะอีกด้วย Viva คัดสรรจากองุ่นที่ปลูกในเมืองบอร์โดเท่านั้น เนื่องจากภูมิภาคนี้เหมาะสมต่อการปลูกไวน์ชั้นดี เพราะมีสภาพพื้นดินและสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการปลูกองุ่น ซึ่งล้วนส่งผลให้ Viva มีคุณภาพที่ยอดเยี่ยม องุ่นแดงได้ถูกกลั่นจนเข้มข้น กักเก็บคุณประโยชน์และคุณค่าทางอาหาร รวมถึงความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และสูงที่สุดในตลาดทุกวันนี้ เพียงแค่คุณดื่มวีว่า หนึ่งถึงสาม ออนซ์ต่อวันเท่านั้น เป็นที่ทราบดีว่า อนุมูลอิสระเป็นภัยคุกคามต่อร่างกาย และผลิตภัณฑ์ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงเท่านั้น ที่จะสามารถหยุดภัยนี้ได้ การทดสอบการต้านอนุมูลอิสระตามมาตรฐาน ยู เอส ดี เอ ในสหรัฐอเมริกา ได้กำหนดให้มีค่า โอ แรค คือค่าความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ โดยค่าตัวเลขที่มาก หมายถึงค่าความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระที่มากนั่นเอง จากการเปรียบเทียบกับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอื่นๆ ถึงความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ วีว่ามีค่า โอ แรค ที่มากกว่า เจ็ด เท่า สิบ เท่า และมากได้ถึง ยี่สิบสี่ เท่า เมื่อเทียบกับเครื่องดื่มทั่วไปในท้องตลาด และคำถามก็คือ คุณอยากได้ผลิตภัณฑ์ไหนมาดูแลครอบครัวของคุณ จะดีไหม ถ้าในวันนี้ คุณสามารถเข้าถึงประโยชน์ที่มหัศจรรย์ขององุ่นได้อย่างที่คุณต้องการ คุณสามารถเปิดประตูสู่ความลับของไวน์แดงที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี คุณสามารถต่อสู้กับความแก่ชรา กลับมามีชีวิตชีวา มีสุขภาพดี มีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความจำดี และแน่นอน คุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดก็จะตามมา คิดถึงสุขภาพดี คุณภาพชีวิตที่ดี คิดถึงความสุข คิดถึง วีว่า